ข่าวลงทงไป เร็ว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  ดีสาธุพี่น้องดินี่ นี่
อ่าพี่น้อง
ปล่อยตา บ้าล้างออกบ้าบ้าผู้ใดที่เบิ่งแต่ต้นจนฮอดนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง เนื่องจากว่า Khamseng เอ่อเป็นไข้อย่างหนักเลยพี่น้องเลย น้ำลายเลยฝนตก ฝนตกอีแล้วพี่น้องเอ้ย พาออกหน้าพี่น้องรีบออกหน้าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ไปนอนบ้านพี่น้อง พากันไปนอนบ้านเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปเอาป้าซ้ำพี่น้อง บู้ว่า สิอยู่หรือสิไปเนาะแย่งกันพี่น้องฝนตกแห้งแห้ง แต่ว่าอยู่ก็ได้ป้าพี่น้องคันบ่อยู่ก็เสียทั้งป้าเสียทั้งแย่งพี่น้องเนาะ เอาแล้ว พวกอันนี้
สบายดีพี่น้อง มาโอ้โอ้โอ้
อ่ะการทักทายสวัสดีพี่น้องมาพบพ้อกันยามเช้าพี่น้องเนาะ ก็สิพากัน พาออกหน้าแน่พี่น้องมันก็สวยเนาะยันงัวควายแน่ยันงัวควายเขาหน้าแน่แต่ก็สิพาออกไปยามลียามตอนน้ำพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ ว่าสิออกมาแต่เมื่อคืนนี่แหละ
ไปแล้ว
Khamseng บ่สบายเนาะ Khamseng เป็นไข้พี่น้อง ตอนนี้ก็ ไข้แน่แล้วเนาะเพราะว่ากินยาพี่น้องกินยาไปแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นแน่เนาะ ก็พากันออกมาพี่น้อง
มันก็ ยามันเพิ่งออกฤทธิ์ว่าซั่นซะ
แม่
มันเบิดฤทธิ์แล้วมันก็สิ
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพี่น้องสิพาพี่น้องไปยามดียามตอนคือเก่าเนาะมาลุ้นนำกันพี่น้องว่า สิได้หรือบ่ได้เนาะ
น้องด้านนั้นบ่อยากเข้ามาซ้ำเมื่อวานนี่ค่ะ
ย่านย่านแต่แย่ง ย่านแต่แย่งไปพี่น้อง ย่านแย่งไปอะไรคันเอาบ่ไปนี่ได้เนาะเพราะว่าหน้าข้างๆเขาได้หลายพี่น้องเนาะหน้าข้างๆเขาได้หลายเขาไปบอกพวกเสานี่ว่าเผาออกไปยามมันเด้อว่าป้าป้าหลายอีแล้วป้าถึกหลายอีแล้วพี่น้อง เฮาก็เฮาก็รีบออกมาเลยพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวสิพากันไปเบิ่ง
บ่ปวดเลย
นี่ ถนนหนทางก็สิประมาณนี้พี่น้องบุป่าบุดงไป เบิ่งฝนตกนี่น้ำนี่พี่น้อง
น้ำเป็นหล
อืม น้ำเต็มป่าเต็มดง ไปพี่น้องตอนนี้ก็ สิได้ รีบลงไปปลายหน้าเนาะไปหางหน้าพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเพราะว่า มันสิสวยยันมันคันว่ามันบ่ขาดก็อย่ามันเน่า อย่ามันเน่าอย่ามันเปื่อยป้าเมิดป่าเนาะ แต่ว่าน้ำมันก็ลงแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเนาะ ก็สิเป็นจังไดพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน นี่อุปกรณ์เฮาก็ กับผ้า
มาพี่น้อง
ไป รีบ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 
ไปบาดขาคอยเอ้ย
รีบรีบโอ้ย
บาดขา
น้ำมันขังในป่าหญ้านี่ครับพอดีแบบ พอดีมุดมัด <coughs> เบิ่งหมูมาเป็นไก่เฮ็ดน้ำเขา
อืม เนี่ยจะมันเห็นขาบัง
อืมเขาก็สิเป็นเมาเลยแหละพี่น้อง สิเริ่มสิ อ่าเกี่ยวได้แหละ
ตาแดดเนาะตัวนี้เนาะ
มันกำลัง กำลังเหลืองๆ เขาก็ นั่นแหละ
โอ้ยกับหุ่น
นี่พี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดเมาได้เลยแหละพี่น้อง
ได้เมาแล้ว
พอดีเลยเนาะ เดี๋ยวพุ่นแหละมี โอกาสเวลาที่เหมาะสมเนาะเดี๋ยวเสียให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ส้มได้ซิมมานำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็เผาลงทงไป เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว ฮึบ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 
ไป
อู้หนกยางขาว
อืมมาเถอะ
มาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้อง อู
โอ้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 
้ สมอตึงมาแท้ๆว่ะ ตึงเกิน
อืมข้าวเห็ดมาสิ
สองสามสาม ว้าทุกพี่น้องเลย อ่าเศร้าเศร้า พี่เศร้าแต่พี่ ฮ่าฮ่าฮ่าป้าผิว ใช่เด้อ
เอ็ดบ่เป็น เออทราบคือ
เอาหันไปเลย โอ้มันออกในเจ๊นะครับป้า
ใช่ไหม
นักบ่ ฮะ นักจะบอกป้าทุ
บ่ อู้ดินลองๆอยู่พี่น้องเอามากูมาบัดนี้มา
เอามาซวยป้านนี่เขาเบิ่ง ปลาคอปลาดุกคือสิ บ่คอยท่านเลยแหละพี่น้องพี่มาตั้งพี่
อึบอึบ
อืมเหยียบไว้ แค่
อืมบ่ได้ท่านกินท่านยานะเขาดอกพี่น้อง
ให้น้องละ
ว้าว
ให้น้องรับยามสิมานหรือบ่มาน
ปีดมาดูขี้เหนียว
นี่
ไปเบิดเลย
ปลาคอนี่ดี นี่ดีจ้าทุกพี่น้องเอาดินี่ นี่ นี่
ตัวใหญ่บ่ทันมันดอกทันแต่ปลาคอน้อย
มันน่าสิลงแต่คืนนี้
อาจสิได้เลือกอีกแล้วพี่น้อง มันเลือกอันนี้กันอีกแล้ว
ว่าอลีพี่น้องเหงื่อเบ้อ
ตัวพุ่นสิคันว่าน้ำเทิงก็ตัวพุ่นสิได้ปลาคอหลายแน่เนาะ
สิบ่ไปซะ
จักแล้ว เอามาสวยนะมันเขินคืนเนาะมันไปทางใหม่เพราะว่า แยงเฮามันบ่ได้มีแบบตกตาดหยังนี่มันลงแล้วมันขึ้นคืนได้พี่น้อง มันลงมาแล้วมันขึ้นไปคืนได้ เฮาบ่ได้หยิบเป็นเป็นอิหยังเขินนะเป็นปากเนาะหยิบเป็น ใส่
บ่ให้มันออกคือ
ใส่ง่านะหยิบใส่ง่าเนาะ เฮ็ดง่าใหญ่ๆแล้วมันเข้ามามันเข้าแล้วมันออกบ่ได้นะ
เราจะมา ได้เหยื่อแท้พี่น้อง ได้ปลาคอสองตัว สองตัวบ่ เออสามตัวเด้อเด้อ
เอาทอก
เดี๋ยวเอาออกอีกบ่ อยากเลือกบ่ค่อยเลือกเป็นยังไง
นี่พี่น้อง เอาเรื่อยๆๆเอาก่อน
มาบาดเฮ็ดจั่งใด
ทอก
จับจั่งใดจับจั่งใด
จับพุ่นเหรอ นี่ มาอีแล้วมื้อนี้โอ้ยสิแห้งแท้ๆคือ ถือเขา คอยเบิด
โอ้บ่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย
ไล่ไล่แบบนี้ ก็
ได้
นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นอ่าบอลที่สองเนาะ เดี๋ยวว่าเฮาสิหมานหรือบ่ต้นนั้นเฮาลุ้นแต่ปลาใหญ่ดอกพี่น้อง บ่แม่นปลาใหญ่ลุ้นปลาคอปลาดุกดอกพี่น้องเนาะ แยงตัวนั้นเนาะ แยงตัวนี้ถ้าเฮาเอามาคืนนี่ก็ได้หลายเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อเฮาก็ได้อยู่นี่แหละปลาดุก ปลาดุกปลาคอได้อยู่นี่หลายๆพี่น้อง
เอามาซ้ายมา จับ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 
อ่า หลังที่สองพี่น้องหลังที่สอง เฮ็ดเห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นอยู่
เฮ้ย
ฮะ ไปบ่ นาน
อาที่โต
อ้าวก็แล้วป้านี่มึงพี่น้องยกขึ้น
เจ็บมาใหม่ๆมา
ป้าตัวพี่น้องจะประคอปลาดุกประคอเต็มเลย เห็นจะได้ว่ามันสิบ่โดดว่ะ
ไปใหม่ไปเอาไปใหม่มา
ยังได้ใบใหม่พี่น้อง
ทำไปมามาสมอบ่ค่ะ
จ้าเจ้าสิน้อง เขาบอกแล้ว มันลงพอดีงามเลยหน้ามันพอดีเลย เอาไปใหม่ใส่กระคุก่อนเพราะว่า เวลาเขาทอกปลาลงแล้วมันสิโดดดงดังดังออกนะพี่น้อง คันใส่ใบใหม่แล้วมันสิบ่โดด
เบิ่งนี่พี่น้อง ไปบีบองลงลงรอรอรอ
มา พี่ยับขึ้นมาพี่เจ้า แกงแกงขึ้นไปเออ
ทำไมเนี่ย
ฮะ
ไม่อยากดู
เออน่ะเอากับบ่เบิ่ง มาเบิ่งน้องรัดเจ็ดอะไรเอ้า
ถ้ามันไปดิ
หึ
ถ้ามันไปดิ
ไปกับบ่ได้กิน
บอกจะบ่หายพุ่นติ
หึ หายแล้ว
จะบ่ได้ดอก เด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ ออกลง ปล่อยป้า
ปลา
บ้าล้างออกบ้าบ้า
พี่น้องปลา ปลาติโทปลาติโทปลาติโทมีหปลาโลดบัดนี้
ฮี ฮิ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 พี่น้องฮิฮิ
อี แม่
โอ้ โอ้ไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปลาเธอพี่น้อง กึกกึกกึยกึกกึกกึย ประมาณสามสิบกว่าเนาะสามสิบปลายโตพี่น้อง
มานี่เด้อน้องยักษ์เด้
อื
อ
ม สมควรเนาะ
น้องยักษ์มาอยู่เลยทุกคนเด้อ
คือ Khamseng ว่าแหละ คันว่าปลาคันว่ามาเอามาขึ้นนี่ก็สิได้ตัวได้ปลาดุกแน่สิได้ปลาคอตัวใหญ่ๆแน่เนาะ
ได้หลาย ได้ อืม
ตัวใหญ่มัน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 โดดสูงมันมันมีแห้งอะซะมันแห้งมันน่ะนะแห้งมันหลายมันก็
แห้งมันลาย
โดดมาขึ้นขึ้นเบิด ยังได้แต่ได้แต่ตัวน้อยๆเนาะ น้อยก็ยาเอาได้หลาย เอาจำนวนหลาย <laughs> มันแน่ๆเด้อ เบิ่งว่า มีปองลุบ่จัก อุ้ยปองลุบักไงเลยล่ะเด้อ
อืม
ลุบักไงเลย โอ้ป่ามันลงอยู่นี่เบิดบางพวก
นี่ไม่ใช่
<coughs> เบิ่งนี่พี่น้องปองลุ <coughs>
โอ
เอาขามา
้
อ่าคุเสียบเอาในหันนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เพราะว่าน้ำมันไหลบ่ถึงปานใดเนาะเพราะว่ามันปองลุแล้วน้ำมันออกอยู่นี่เบิดเนาะ น้ำมันก็เริ่มบ่อยากถึง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ประมาณล้มคาเลยพี่น้องความปองความมันใหญ่อยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆ มาอีกมาอีก โอ้ ยังโดดอยู่จุดจาดจุดจาดลงไป จะไปใส่ ฮะ
ได้กระเรื่องมันคอย
จะไปใส่
ที่มาพ่นมันคอย
เอาถามนี่นะ ขี่ไปใส่น่ะ
เรื่องของคอย
เอาเลย อืม อืม อืมอืม <laughs> ผูกยับไปจังหน่อยเด้อบอลน่ะนะฮะ ข้างบอกก็ผูกอะไรยับไปหันจังหน่อยในกกใหม่ในเดินฮะผูกชี้เงา <coughs> บ่อยพี่น้องครับแจ้งรู้สึกบ่อยเลยที่ไป กินยาก่อนบ่ทันได้กินยาบ่ทันได้กินข้าวช่วงเช้าเนาะ บ่อยที่เป็นไข้นะ ไข้สิเกินเลยพี่น้อง ให้น้องรัดไปผูกกล้วยเนาะ มี Khamseng ยางขึ้นไปถา ไปพี่น้อง โอ้ยังลงกันอันนั้นอยู่เลยพี่น้องเมืองไปซิวดินอุ้ย ไปซิวมาลินอันนี้ ดินน้ำไหลนะ น้ำไหลบ่น้ำไหลมันลินเนาะ
อ่ะ
กลับแล้วทุกคน
ผู้ใดที่เบิ่งแต่ต้นจนฮอดนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
โอ้
เนื่องจากว่า Khamseng เอ่อเป็นไข้อย่างหนักเลยพี่น้องเลยบ่ได้ต่อให้เบิ่งเนาะ ไข้หมดมื้อพี่น้องรู้สึกว่าหนักแรงพี่น้องเริ่ม เริ่มฮากเนาะเริ่มอาเจียนเริ่มฮากออกมาเลยพี่น้อง เจ็บหัวตัวร้อนตัวสั่นพี่น้องเนาะสั่นหนาวเลยพี่น้องตอนนี้เนาะการสิได้เดินทางเมื่อบ้านเมื่อ ไปโรงหมอพู้นแหละไปกวดไปหยังเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอโทษขออภัยนำอีกเทื่อพี่น้องเนาะ ที่ว่าบ่ได้ต่อคลิปบ่ได้หยังบัดเซาไข้พู้นแหละพี่น้อง
ที่เฮาบ่ได้
ขออ่า
อนุญาตพักผ่อนก่อนรักษาตัว
ไป ดูแลรักษาตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตจักบ่ฮู้ว่าจักมื้อคือกันพี่น้องมีแต่ไปติดติดตามเบิ่งเนาะ อาจจะบ่ได้ลงคลิปช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง
ให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ข้อยเก็บผักขะแยงได้งามบ่ ให้พี่น้องน้องรัฐสิไปเก็บผักขะแยงเนาะสิเอามาฝากเอื้อยอ้ายอยู่ฝั่งไทยหรือว่าป้าลุงนั่นเองเนาะ ก็คืออ้ายเอื้อยของอ้าย Khamseng น้องรัฐไปเก็บผู้เดียวอ้าย Khamseng นอนถ่ายอยู่เที่ยงทุกคน
นอนไข้หมดมื้อเลยอยู่นาพี่น้องเนาะบ่มีคนเผานาก็เลยจำเป็นต้องออกมามื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นอย่าบ่ได้ออกมีแต่ว่าสิไปกวดเนาะ
มื้ออื่นบางทีก็
ให้น้องรัดเช็ดโตอยู่ สองสาม รอบพี่น้องเนาะก็ยังบ่ดีขึ้นยังรู้สึกแบบยังหนักหนักหนักไปเรื่อยๆ
ร้อนโตโตร้อนแรงว่าซั่นซะ
แม่นร้อนส่ำไผนี่พี่น้องความรู้สึกว่า Khamseng มันร้อนนะ ไปขอขอตัวขออนุญาตเด้อพี่น้อง
อาจจะเป็นนำเราฝนแหน่เนาะ ฝนตากแดด